วิ่งวิ่งวิ่ง
หนูไปซื้อไอ้ไอ้เนี่ยมาเนี่ยเห็นไหม
วิ่ง เอ อ
ไปซื้ออีรถอยู่นี่มา
ปวดน้ำมันเล่นไม่ได้หรอมันขอไปกิน
ตอนนี้แบบแข็งเลย มันว่าเรียน
แข็งก็เข้าขึ้นแล้วค่ะ
แข็งเป็นดอก
แล้วไปเล่น
นี่แหละแล้วอีกอันหนึงหนูหนูจะเอาไปวางไว้ข้างบนบ้าน
จึง
กับ
เบอ
กับเครื่องนี้
อาบน้ำอี พี่บอยอาบน้ำกันมาดู มานั่งอาบน้ำกันพี่บอยมานั่งกับหนูไหม โอ้ย
พี่พลอย
เก็บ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 
พี่พลอยกับน้องเพชรเหรอ
เก็บ
เขาแถมไส้ตรงมาด้วย
ให้ขา
หา
อะไร เก็บกระป๋องอะไร
ปลากรอบอะไร
กระป๋องอะไร อุ้ยตกป่ะ แม่ฝนตกอีกแล้ว อืม เย็บตัน
จ้า
เพชรไม่รักพ่อหรอ
พี่บอย เดี๋ยวยอมยอมพี่บอยไป
น้องพลอยไม่รักพ่อหรอ
เอาจิตใจกงดีกว่า
เรื่อง
จิตใจกงแม่ดีกว่าไม่แม่ แม่จิตใจกง
อันนี้มันคืออย่างบอก
อ่ะ
โอ้รู้แล้ว
มันมีอันนี้อันยาวอีกอันนึงไหม
หา
แต่มันมีนอนมาเสริมเนี่ยมันคืออย่าง
เอ้ย
อ่านว่าไง
คือบ่มีอย่างดอกคือคือเหมือนแบบขนาดแล้วอุปกรณ์
เฮ้ ย คุณ ติดใจกองเหรอ ติดใจกองไม่ดีกว่า อืม ช่วยอีกใจอง อ่าฮ่าฮ่าฮ่ามาติดใจกงแล้ว
อาบน้ำมาบ่ โอ้ยนี่หนีไปไหน
นี่พลอยติดใจกงแล้วพี่แม่ว่า
มา เป็นไงสามน้ำเลย
ช่วยแม่ด้วย
ยังไงลูก
โอ๊ยมันจะไหนนี่นะเอาเอาไว้
อ่ะ บอกแม่มาดูซิมันได้ไหมเนี่ย
แม่ออกไม่ได้ไหมเนี่ย
แม่จ๋าถามแม่
แม่ไม่ได้ไปเยี่ยม
จ๋า
อันนี้มันได้ไหมเนี่ย มันถูกต้องไหมเนี่ย
ไหนดูซิ
ถูกต้องไหมเนี่ย
แต่มันมีอะไรมาอยู่เพิ่มเติมเนี่ย ไม่รู้ว่าอะไร แต่มันไม่ได้บอก
แต่มันมันมี
โอ๊ย
มันมันก็แบบเฉพาะขานะพ่อ
อะไรเนี่ยโอ๊ย ทำไมโอ๊ย
อ๋อ แค่นวานเครื่องเป็น
มาแล้ว
พอจังมานี่แม่พ่อมันมีอะไรเหลืออยู่นี่
ฟิวฟิวจังเอ๋
คือเขาเฮ็ดมาเพื่อซื่อ
เหลือหลายเถอะวะจิ
วิวว้าววิววิววิวว้าว พ่อมันทำได้ไหมวิววะ วิวว้าว ยอยถึงอ่ะ
อันนี้บอก
ไปติดน็อตสองหม่องแล้ว
วิวว้าว
อืม นี่แม่นกับมีแค่นี้
แค่นี้